รู้เรื่องเมเปิลบ้านเรา 2 เงื่อนไข ความรู้การปลูกเมเปิลสรรพคุณของเมเปิล คุณธรรม ขยัน ประหยัด ซื่อสัตย์ อดทน 4 มิติ วัตถุเห็นคุณค่าของทรัพยากรในชุมชน สังคมมีความสามัคคีช่วยเหลือซึ่งกันและกัน สิ่งแวดล้อมสร้างจิตสำนึกรักบ้านเราช่วยกันอนุรักษ์พันธุ์พืชเมเปิล วัฒนธรรมทำให้คนรุ่นหลังเห็นคุณค่าของภูมิปัญญาในชุมชน 3 หลักการพอประมาณ การปลูกให้เหมาะสมกับพื้นที่ที่เราอยู่มี
ที่เรามีอยู่
<laughs> มีเหตุผล ดินเหมาะสมกับการปลูกเมเปิลทำให้มีสุขภาพร่างกายที่ดี สมุนไพรดูแลรักษาสุขภาพ มีภูมิคุ้มกันสร้างรายได้ให้กับครอบครัวและชุมชน ขอบคุณค่ะ
2 เงื่อนไข ความรู้ การปลูกกระชายขาว สรรพคุณของกระชายขาว คุณธรรม ขยัน ประหยัด ซื่อสัตย์ อดทน 4 มิติ วัตถุเห็นคุณค่าของทรัพยากรในชุมชน สังคม มีความสามัคคีช่วยเหลือซึ่งกันและกัน สิ่งแวดล้อม สร้างจิตสำนึกรักบ้านเราช่วยกันอนุรักษ์พันธุ์พืชกระชายขาว วัฒนธรรม ทำให้คนรุ่นหลังเห็นคุณค่าของภูมิปัญญาในชุมชน หลักการ พอประมาณการปลูกให้เหมาะสมกับพื้นที่ที่เรามีอยู่ วัดมีเหตุผล
ดินเหมาะสม
สะใช่แล้วค่ะ
มีเหตุผลดินเหมาะสมนะลูก ดินเหมาะสม
ดินเหมาะสมกับการปลูกกระชายขาวทำให้มีสารเค
เคเคอร์มิน
อ เคอร์มิน สูง สมุนไพรดูแลรักษาสุขภาพ มีภูมิคุ้มกันสร้างรายได้ให้กับครอบครัวชุมชนเป็นสินค้าที่มีความต้องการของตลาดสูง
ข้างล่าง
สรรพคุณของกระชาย กระชายมีสรรพคุณช่วยบำรุงร่างกาย เป็นยาต้านอนุวัฒ ยายุวัฒนะ
อืม อายุวัฒนะ
ค่ะ ช่วยบำรุงธาตุในร่างกาย กระชายเหลืองมีสรรพคุณช่วยแก้ลม วิงเวียนแน่นหน้าอก ช่วยบำรุง
รับประทานครั้งละ 500 มิลลิกรัม ถึง 2 วันละ 4 ครั้ง ประโยชน์บรรเทาอาการเจ็บคอบรรเทาอาการโรคหวัด ข้อห้าม ห้ามใช้ในผู้มีอาการแพ้ ในผู้หญิงตั้งครรภ์ คำเตือน หากใช้ติดต่อเป็นเวลานาน จะทำให้มีอาการแพ้คัน
ความรู้ ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ ให้ร่างกาย ช่วยชะลอการเสื่อมของเซลล์ต่างๆ 2 ช่วยชะลอการเกิดริ้วรอยแห่งวัยและช่วยชะลอวัย 3 ช่วยบำรุง และ รักษาสายตา 4 มิติ วัตถุเห็นคุณค่าของทรัพยากรในชุมชน
สังคม
สังคม
มีความสามัคคี มีความสามัคคี
มีความสามัคคีช่วย
เหลือซึ่งกันและกัน
เหลือซึ่งกันและกัน สิ่งแวดล้อม สร้างจิตสำนึกรักบ้านเราช่วยกันอนุรักษ์ พันธุ์พืช เพกา
วัฒนธรรม
วัฒนธรรม
ทำให้คนรุ่นหลัง
ทำให้คนรุ่นหลัง
เห็นคุณค่า
เห็นคุณค่า ของภูมิปัญญาในชุมชน
ภูมิปัญญา สามหลักการ
3 หลักการ
พอประมาณ
พอประมาณ มาปลูกให้เหมาะสมกับพื้นที่ที่เรามีอยู่ มีเหตุผล ดิน เหมาะสมกับการปลูก เพกาให้ มี สาร คือคิวมิน สมุนไพรดูแล รักษาสุขภาพ มีภูมิปัญญาคุ้มกัน สร้างรายได้ให้ กับครอบครัวชุมชนเป็น สินค้าที่มีความต้องการสูง